มาคุย collab Uniqlo X กับ Needles กันหน่อย
Noted ไว้ก่อนซื้อ
เอาจริงนะ เห็นคลิปตอนแรกนี่คือเนื้อเต้นพับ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 เลย
เพราะมันเป็นครั้งแรกที่แบรนด์ญี่ปุ่นฝั่ง mass กับฝั่ง niche มาชนกันแบบจริงจัง
ใครที่ไม่รู้จัก Needles เขาคือแบรนด์ญี่ปุ่นสายวินเทจสปอร์ตซึ่งอยู่ใน tier Culture Streetwear High End
เพื่อนๆ น่าจะคุ้นตากันดีกับ Hero Product อย่าง Track Pants กับโลโก้ผีเสื้อแบบนี้
ไม่รู้ทำไมคนญี่ปุ่นใส่แล้วโคตรจะ aura farming เลยอะ
คือ item มันก็ราคาแพงนะ แต่ใส่แล้ว vibe มัน unique มาก เพราะราคาเริ่มต้นก็หลักพันปลายๆไปจนถึงหมื่นแล้ว
แต่รอบนี้เขามาในราคา Uniqlo ที่ทั้งหมดไม่เกิน1,500
ซึ่งจะมาใน Collection Fall and Winter
ที่ส่วนตัวรู้สึกว่าหน่อยนิดนึงอะ
เพราะไทยเรามันจะหนาวกี่โมง มีแต่ร้อนกับโคตรร้อน ซึ่งหลักๆของคอนี้ก็จะใช้วัสดุเป็นผ้า fleece ที่มีทั้งคาร์ดิแกนแจ็คเก็ตและที่ขาดไม่ได้กางเกง แต่คำถามคือมันยัง Needles อยู่ไหม
หรือมันคือ Uniqlo ที่แปะโลโก้ผีเสื้อเฉย
จากที่สังเกต detail แล้วเขาก็ยังเก็บซิปข้างลายเทปทรงขากว้างไว้ครบ ก็คือเขาปรับให้มันใส่ง่ายขึ้นเหมาะกับทุกคนมากกว่า
และ item ที่ noted ว่าหมดไวแน่ๆก็คือคาร์ดิแกนกับกางเกงนี่แหละ เพราะว่า detail แม่งถึงอยู่ แต่ก็ต้องทนร้อนนิดนึงนะเพื่อนๆ
สรุปคอนี้ก็ยังให้vibe Needles อยู่ แต่ก็มีความ friendly ขึ้น
และที่สำคัญมันคือ collab ญี่ปุ่น X กับญี่ปุ่นหมดไวแน่นอน
คอนี้จะ drop วันที่ 31 ตุลาคม ทั้งในแอปแล้วก็หน้าร้านแต่ไม่ทุกสาขานะสำหรับเพื่อนๆชอบตัวไหนที่สุดบอก noted หน่อย